สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักการในการคำนวณต้นทุนนะคะ เท่าที่เคยพบปะเจ้าของกิจการมานะคะ ที่เป็นกลุ่มเจ้าของกิจการอาจจะเป็นมือใหม่ในการคำนวณบัญชีภาษีเนี่ยนะคะ มีการคำนวณต้นทุนที่ผิดกระบวนการความคิดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้เลยละกันนะคะ เพื่อที่จะให้คุณเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยขวัญวาดรูปเสื้อมาทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยขวัญบอกว่า อันนี้นะในราคาเนี่ยสิบนะคะ ตัวละสิบบาท ห้าตัวก็ทำไมคะ เป็นห้าสิบถูกไหมคะ อ่ะ เราได้แหละ สมมติว่าซื้อเสื้อมาห้าตัวตัวละสิบบาทนะคะ ห้าตัวก็ห้าสิบบาท ดังนั้นเนี่ยซื้อมาห้าสิบ สมมติผ่านไป พอถึงวันเปิดร้านในวันรุ่งขึ้นนะคะ ขาย เสื้อเนี่ยนะคะ ไปได้อยู่สองตัวด้วยกัน ราคาขายนี่จัดไปเต็มที่เลยนะคะ ตัวละห้าสิบบาท ปรากฏว่ายอดขายทั้งวันคือหนึ่งร้อยบาท ก็เป็นเรื่องปกติ ซื้อมาสิบขายห้าสิบว้าว ก็ถือว่าเป็นอัตราที่กำไรค่อนข้างดีนะคะ ยอดขายที่เกิดขึ้นนั้นต้นทุนกี่บาทคะ ถ้าคุณมองจากเคสนี้นะคะ ด้วยหลักการมองจากข้างบนตัดมาเลยค่ะ ขายเสื้อไปสองตัว ถูกไหมคะ เสื้อสองตัวต้นทุนตัวละสิบ สองตัวก็เท่าไหร่คะ สองคูณสิบก็เท่ากับยี่สิบบาท เริ่มได้แล้วค่ะ ลบมาเป็นแปดสิบบาท ตรงนี้เรียกว่ากำไร ขั้นต้น ใจเย็นๆนะคะ อีกแป๊บหนึ่ง หรือที่ภาษาอังกฤษเรียก จี พี ทำไมกวาดสอนพื้นฐานจังเลย ย้ำอีกครั้งในแผนภาพนี้ มันเป็น framework ความคิดเดียวกันกับสิ่งที่คุณมีหรือเปล่า ต้นทุนขายครูคิดสองตัว เท่ากับจำนวนที่ขายเลย ถูกไหมคะ แต่ เป็นอะไรก็ไม่ทราบนะ พอวัดเข้าไปเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเข้าไปนั่งคุยกับเจ้าของนะ เจ้าของจะคิดว่าต้นทุนขายคือห้าสิบบาท เพราะเจ้าของจะจำได้ว่าจ่ายไปห้าสิบบาท เจ้าของจำแต่ยอดจ่าย เพราะว่าการจ่ายเนี่ยคือจ่ายเพื่อไปซื้อมาจำได้ว่าจ่ายไปห้าสิบ แต่ทางบัญชีบันทึกต้นทุนเท่าปริมาณสินค้าที่ขายเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอย้ำอีกครั้งนะคะ บัญชีบันทึกต้นทุนขายเท่ากับจำนวนสินค้าที่ขายเท่านั้น ส่วนที่เหลือนี้นะคะไม่ถือเป็นต้นทุน แต่ว่าถือเป็นสินค้าคงเหลือ ซึ่งสินค้าคงเหลือเนี่ยค่ะมันจะจัดอยู่ในหมวดที่เรียกว่าสินทรัพย์ ย้ำอีกครั้งนะคะ ให้จำเอาไว้อีกครั้ง ต้นทุนขายทางบัญชีจะบันทึกเท่ากับปริมาณสินค้าที่ขายเท่านั้น ไม่ได้บันทึกตามยอดจ่ายซื้อ นึกออกไหมคะ กับเคสนี้มันมองง่าย มีทั้งหมด ห้า ขาย สอง ก็เอา สอง มาคูณราคา นี่มันมองง่ายค่ะ เพราะว่าเราเอาเรื่องง่ายมาเทียบเป็นตัวอย่างเพื่อจัด framework ความเข้าใจของคุณก่อน แต่บนโลกความจริง บนโลกความจริงเลยนะคะ มันจะมีความซับซ้อนในการคำนวณหาต้นทุน เดี๋ยวเอาไว้เรียนกันในคลิปถัดๆไป แต่ขอให้คุณจำเอาไว้ว่าต้นทุนขายคิดตามปริมาณสินค้าที่ขายเท่านั้น เดี๋ยวติดตามชมในคลิปถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าในโครงสร้างการคำนวณต้นทุนขายของธุรกิจซื้อมาขายไปจะมีวิธีการอย่างไรบ้างค่ะ